ไปดูกัน ตอนนี้เขากำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโออยู่นะครับ เกาะกลางน้ำซึ่งเป็น ที่แบบศักดิ์สิทธิ์มาก ไปดูกัน
เป็นจังบุญจังกรรมนำแต่ง ให้เป็นคู่แข่งกับวาสนา แม้แต่หยดน้ำตา ก็บ่มีโอกาสเห็น คำสัญญาให้ไว้
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะกลางน้ำแล้วนะครับ เกาะเนี้ยเขาเรียกว่าเกาะก้อนธาตุ มีมาช้านาน เมื่อก่อนจะมีธาตุอยู่ แล้วคราวนี้ เราจะเห็นว่ามี เศษอิฐ ตอนนี้ไม่มีละล้มละน้ำท่วมพัดเซาะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อว่าเป็นที่ ท่านปู่พญานาคอยู่ที่นี่ มาขอพรที่นี่สุดๆดูบรรยากาศข้างนอกรอบๆนะครับ เกาะกลางน้ำ ไปขอพรกัน
นี้อ้ายเป็นหนี้หยัง เรื่องราวความหลัง คือเลือกทำลายหัวใจนี้ ให้แพ้พ่ายต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีอ้ายนี้สิสมหวัง
พอขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่า ตรงเนี้ยจะร่มรื่นมาก มีต้นมงต้นไม้ อยู่บนยอดเกาะ ก็จะมีศาลปู่
ครับ
ศาลปู่อยู่ที่นี่ เป็นศาลปู่ศรีสุทโธนะครับ จริงๆคุณกิ่งเป็นคนนิมิตเรื่องนี้
ครับ
ก็เลยนำศาลมาตั้งเดิมที่เป็นศาลเก่าๆธรรมดา ตอนหลังก็มีศรัทธาเป็นศาลที่ดู แข็งแรงขึ้น
ครับ
ผู้คนต่างก็มาขอพรที่นี่ ที่นี่ยังมีความเสน่ห์ เป็นมนต์ขลังแบบเก่าๆยังไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวน
ครับ
ยังแบบธรรมชาติมาก เพราะ มันมายากต้องนั่งเรือมา ไม่ใช่ว่าใครก็จะมาถึง ไม่ใช่ว่าใครก็จะมาได้เยอะๆ ความมีเสน่ห์ความมีมนต์ขลังที่นี่ เต็มเปี่ยมครับ ด้วยล้อมด้วยแม่น้ำโขง แล้วก็ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
ครับ
ต้องมาต้องมา ใครเป็นลูกหลาน ใครเป็นลูกหลาน ต้องมาขอพรจากท่าน ได้ชื่อว่าเป็นลูกของท่านแล้ว ไม่อับจน ถ้าท่านเมตตา ถ้าทำถูกตามคำนองของธรรมมีศีลมีธรรม ไม่อับจนหนทางแน่นอน บูชาท่านให้ถูกวิธี โอเคครับ
บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวัง มันจังเลือกอ้ายเจ็บปวดร้าว ทุกยากหายให้อ้ายตายแบบบ่มีเจ้าบ่ฮู้ว่าชาตินี้อ้ายผิดอีหยัง เรื่องราวความหลัง คือเลือกทำร้ายหัวใจนี้ให้แพ้พ่ายต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีอ้ายนี้สิสมหวัง เบิ่งลำโขงไหล ใจสลายเฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี ว่าบ่มีทางได้ย่างจูงมือกับคนดีเพราะผมนี้ เฮาสองต่างกัน บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวัง มันจังเลือกอ้ายเจ็บปวดร้าวทุกยากหายให้อ้ายตายแบบบ่มีเจ้าบ่ฮู้ว่าชาตินี้อ้ายผิดอีหยัง เรื่องราวความหลัง คือเลือกทำร้ายหัวใจนี้ให้แพ้พ่ายต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีอ้ายนี้สิสมหวัง คันย้อนเวลาคืนได้อีหลี อย่าพอ กัน เลย
ฟังเพลงนะครับ ผมเชื่อพวกคุณอยู่แล้ว เชื่อพวกคุณอยู่แล้ว
นี่ฉากที่กำลังถ่ายทำฉากที่ เป็นการแต่งงาน
เป็นการแต่งงาน
ระหว่าง เจ้าสาวกับ หนุ่มที่เป็นมนุษย์
อ๋อ
โดยมีแบบ ธนดลที่เป็นพญานาคเนี่ย มาร่วมงาน
อืม
เสียใจอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเขามีความสุขมากอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ช็อตนั้นแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่มาร่วมงานมาเริ่มความยินดีเลย
ครับ
ปี เบิ่งลำโขงไหล ใจสลายเฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี ว่าบ่มีทางในอย่างจูงมือกับคนดีเพราะผมนี้เฮาสองต่างกัน บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวัง มันจังเลือกอ้ายเจ็บปวดร้าวทุกยากหายให้อ้ายตายแบบบ่มีเจ้าบ่ฮู้ว่าชาตินี้อ้ายผิดอีหยัง เรื่องราวความหลัง คือเลือกทำลายหัวใจนี้ให้แพ้พ่ายต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีอ้ายนี้สิสมหวัง เบิ่งลำโขงไหลใจสลายเฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี
แต่งงานแล้ว
ว่าบ่มีทางในยามจูงมือกับคนดีเพราะผมนี้เฮาสอง
ต่อไปเราจะไปที่วัด
ไปที่วัดใช่ไหม
เพราะแสงกำลังลงจะเป็นฉากที่แบบ พญานาคเขาอ่ะ กลับชาติมาเกิดเป็น มนุษย์แล้ว
อืม
ก็บวช จริงๆเขาก็อยู่วัดอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วเขาก็จะไปกราบพระ เหมือนกับว่า
อืม
เจอกันก่อนที่จะแบบเข้าสู่ทางธรรม
อ๋อโอเค
แต่ตอนนั้นคือนางเอกแก่แล้วไง
ครับ
อายุ80 90 แล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพญานาคก็กลับมาเกิด
ครับ
เป็นมนุษย์
อืม
แต่ว่าทั้งสองอาจจะไม่รู้จักกันเพราะว่ามันคนละภพแล้วไงคนละชาติแล้ว
ครับ อืม
ตอนนี้เราอยู่ในจะเป็นฉากที่พญานาค มาจุติเป็นมนุษย์ เสร็จแล้วก็มาบวช
อืม ครับ
คนรักในชาติก่อนซึ่งเป็นผู้หญิงก็จะมาร่วมอนุโมทนา
อืม ครับ
สาธุในการบวชครั้งนี้แต่ว่าเขาไม่ได้รู้จักกันแล้วนะเพราะมันคนละภพคนละชาติแล้ว
อืม คนละภพคนละชาติ
แต่มันมีอะไรบางอย่างสื่อให้รู้ว่า เขาอะคือคนพญานาคมาเกิด
อืม นี่แสดงว่าต้องรอดูใน MV ใช่ไหมครับว่าคืออะไร
ใช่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 เพราะว่า
อืม
เราไม่เข้าใจมันจะมีอะไรสื่อแบบ มันจะสื่อด้วยแบบสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอะไร
ครับ
ต้องมีละเอียดตรงนั้น
อืม
แต่ว่า เขามืออาชีพมากครับชุดนี้แบบมืออาชีพมาก
ใช่ ได้
ทุกอย่างครบ
ครับ ของเราไม่
คนมาเต็ม FC เต็ม
ใช่นะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับ
FC เต็ม
นี่ตอนนี้ค่ำแล้วครับมืดแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ นี่คุณเอกมากับคุณยายที่ไหนครับ
อ๋อ คุณแม่ที่บ้าน
คุณแม่ที่บ้าน <laughs> ผมไม่กล้าพูดต่อนะขออนุญาตให้คุณเอกพูดคนเดียว <laughs> ผมไม่กล้าพูด โอเคเป็นไงครับ โอ้โห ขนาด
สายตาสื่อความหมาย
ใช่ถูกต้อง
รู้เลย
ใช่
งั้นเราก็แค่นี้ก่อน
โอเคแค่นี้นะครับคุณเอกพามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำMV ผูกกรรมนะครับ ติดตามชมนะครับว่าสิ่งที่จะสื่อความรักระหว่างหน้ากับคนที่สามารถมองเห็น ได้ว่านั่นคืออะไร หลายๆคนที่มาดูอาจจะไม่รู้ว่าคนที่ถือกล้องนี่คือพี่บอยพนมไพร คุณเอกตอนนี้เรากำลังอยู่ในฉากไหนอยู่ครับ
ฉากสุดท้าย
ฉากสุดท้ายนะครับ
ก็คือฉากที่ พญานาคที่มาเป็นมนุษย์แล้วได้บวชเสร็จแล้ว
ครับ
แล้ว คนรักที่เป็นผู้หญิงที่แก่แล้วเนี่ย กำลังจะไปกราบท่าน
อืม
เพื่ออนุโมทนาที่ท่านได้บวช เพื่อ จะได้แบบศึกษาธรรมสู่
ครับ
นิพพานต่อไป
ครับ
ฉากนี้แหละสำคัญ
ฉากนี้เป็นฉากไฮไลท์เลยเนาะ
แล้ว ฉากที่ ใช่เพราะว่า คุณกิ่งเป็นคนเล่นฉากนี้เอง
อ๋อโอเค อ๋อที่คุณกิ่งแต่ง หน้าแล้วก็ทำเป็นเหมือน
คนแก่อายุ 70-80อะไรเงี้ย
คนแก่เนาะ โอเค
นี่แหละ
นี่ก็เป็นไฮไลท์ที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่คนอยู่คนละ
ใช่
เขาเรียกอะไร เหมือนไม่รู้จักกันแต่ว่าสุดท้ายจะมีอะไรที่เป็นบ่งบอกว่าสัญลักษณ์นะครับ
คนละ ใช่ ใช่มีอะไรบางอย่างสื่อว่า คือคนที่คือพญานาคที่
ครับ
มาจุติเป็นมนุษย์นั่นแหละ
ครับ
แต่เป็นที่ค่ายไม่มา
เป็นจังบุญจังกรรมนำแต่ง ให้เป็นคู่แข่งกับวาสนา แม้แต่หยดน้ำตา ก็บ่มีโอกาสเห็น คำสัญญาให้ไว้คงท่าดวงใจด้วยความทุกข์เข็น ดวงจิตที่ไร้คนเห็นอยากพ่อเนื้อเย็นมาหลายแรมปี เบิ่งลำโขงไหล ใจสลายหูสุดท้ายไอ้หูบ่ดี ว่าบ่มีทางในอย่างจูงมือกับคนดีเพราะผมนี้เฮาสองต่างกัน บ่ฮู้ว่าศาสตร์ที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวัง จังเลือกอายเจ็บปวดร้าวทุกอย่าง ให้ตายแบบบ่มีเจ้า
ตอนนี้
บ่ฮู้
กำลังแต่งหน้าของคุณกิ่งอยู่เพื่อจะให้เสมือนจริงแต่งให้แก่
อ๋อ ครับ แต่งให้
ให้แก่
แต่งให้แก่
สัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
70-80 ปี
ดูมัน คุณเดชกำลังยิ้มมาก
มาก เคยเขาเรียกอะไร มีแฟนเป็น เด็กมานานคราวนี้เรามีแฟนเป็นคนแก่เลยเป็นไง
อ๋อเป็น อ๋อโอเคได้
ไม่จริงๆแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาแก่ เขาแก่เขาจะหน้าตาเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีบุญอยู่ถึงขั้นดูแลเขาได้ขนาดนี้ไหมแต่ถ้า อยากรู้ว่าเป็นยังไง
อืม